สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทักไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองเปิดมาได้ไพ่ เก้าดาบ The Moon แล้วก็เป็นไพ่ The Hermit แล้วก็สามเหรียญ สี่เหรียญนะครับ สามดาบโหมีแต่ไพ่แบบนะ สามถ้วย คิงถือดาบ ราชินีถือไม้ แล้วก็เป็นไพ่สามไม้อิทธิพลใต้สำรับก็ยังเป็นห้าเหรียญนะครับโอเคชาวมีนลัคนามีนครับต้องตั้งสตินิดนึงเนาะกับในเรื่องของความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์เพราะช่วงนี้ชาวมีนอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของความกดดันหรือว่าในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูมีปัญหา ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูน้อยเนื้อต่ำใจมีความรู้สึกเหมือนกับว่าผิดหวังมีปัญหากับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ยึดติดอยู่กับบางสิ่งที่อาจจะยังไม่สามารถ move on ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะและยังมีในเรื่องของความคิดความเชื่อในสิ่งที่มันอาจจะดูยังไม่ค่อยแบบเป็นสิ่งที่เรานั้น จะ move on ได้อะประมาณนั้นนะครับแต่ไพ่บอกว่ามีไพ่เดอะ ฤาษีมาฤาษีเนี่ยเป็นไพ่ของการคิดการทบทวนการตกผลึกนะมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะเอ่อเปลี่ยนผ่านในเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะกำลังวิตกกังวลเครียดอยู่กับสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้ได้ดีขึ้นนะนะครับพูดง่ายคือไพ่มันก็อาจจะดูมาช่วยแก้นะครับในเรื่องของปัญหาตรงนั้นเอาพูดง่ายๆคือตอนแรกอะเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความมืดแปดด้านกับในเรื่องของอุปสรรคกับสิ่งที่เราอาจจะกำลังเจอสามดาบคือปัญหาในเรื่องของความรักบางคนอาจจะเป็นรักสามเศร้าบางคนอาจจะเป็นรักแบบมี something wrong บางคนอาจจะเป็นความไม่เข้าใจกันบางคนอาจจะเป็นระยะห่างนะครับแล้วแต่บุคคลเนาะมันก็เป็นปัญหาอยู่กับไพ่สามดาบทั้งนั้นเลยเนาะแต่ขึ้นข้างๆคือสามถ้วยแสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะโอกาสของสิ่งที่เราจะแบบผ่านพ้นหรือเอ่อไปในทิศทางที่ดีหรือเราอาจจะกำลังรอคอยสามไม้คือเราอาจจะกำลังรอคอยให้เขาเปลี่ยนใจ นะครับที่จะกลับมาชอบเรากลับมารักเรากลับมาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเป็นอะไรแบบนี้คืออยากจะบอกว่าคุณมีความหวังได้แต่อย่าคาดหวังกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นจนเกินไปนะครับเพราะว่าบางทีแล้วอะความสัมพันธ์ของคนเราเนี่ยนะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการที่เราต้อง รักตัวเองด้วยนะครับแต่การรักตัวเองมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองนะครับ แม้กระทั่งเขาคนนั้นเขาคนนั้นเลิกไปเขาก็เป็นคนอื่นถูกไหมแต่เราสิไม่มีทางเลิกเป็นตัวของตัวเองได้ตราบใดที่เรายังต้องมีชีวิตอยู่เราก็ยังคงต้องรักตัวเองต่อไปถูกไหมดังนั้นเนี่ยให้เราหันกลับมารักตัวเองเห็นคุณค่ากับตัวเองให้มากที่สุดนะครับเขามีโอกาสที่จะ มาปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณมารักมาชอบคุณก็อาจจะเป็นไปได้แต่คงต้องใช้เวลาอีกสักเล็กน้อยแต่ตอนนี้นะครับคุณน่ะต้องพยายามเอ่อเขาเรียกว่าต้องจัดการในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองให้ได้นิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะกำลังวิตกกังวลกำลังเครียดอยู่กับ ปัญหามากจนเกินไปแต่ถ้าเราพยายามเปิดใจนะครับความรู้สึกอาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปอาจจะต้องแบบคุยกันหรือว่าอาจจะต้องแบบพยายามมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันในทางเชิงมุมบวกเช่นนะครับบางคนเห็นหน้ากันก็เมินใส่กันนะครับบางคนแบบเห็นหน้ากันก็ประชดกันแบบเนี้ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่อาจจะทำให้อ่า เขาเรียกว่าคลี่คลายสถานการณ์เนาะส่วนไพ่สามถ้วยมา มันก็อาจจะต้องแบบพยายามคุยหรือพยายามใส่ใจพยายามดูแล take care กันและกันน่ะนะมันก็อาจจะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้กลับกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในเรื่องของความรู้สึกกับความสำคัญที่มีต่อกันได้นะเพราะว่าถ้าเกิดคุณน่ะสมมติคุณทะเลาะกันแต่คุณน่ะพยายามทำดีกับเขา แน่นอนอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะต้องแบบเอ๊ะ ยังไงอะไรคือมันจะต้องมีความรู้สึกแบบนี้ถูกไหมครับแต่ณโมเมนต์ต่อมามันจะทำให้เขามีความรู้สึกประทับใจมีความรู้สึกดีกับคุณมากกว่าเดิมกับสิ่งที่คุณเคยดีกับเขามาด้วยซ้ำนะครับประมาณนั้นแต่มันจะทำได้ไหมอีกเรื่องมันอยู่ที่ตัวคุณนะครับถ้าคุณทำได้นะมันจะทำให้เขาอะ คือเขาเรียกไงดีล่ะยอมอ่อนให้คุณอะแล้วก็ยอมแพ้คุณได้เลยแหละนะครับคือเราทะเลาะกันแต่เรายอมที่จะขอโทษก่อนหรือเรายอมที่จะคุยกับเขาดีๆก่อนหรือยอมที่จะทำดีกับเขาก่อนนะครับมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดความประทับใจในสิ่งที่ดีก็ได้เช่นกันนะครับเนาะประมาณนี้เพราะราชินีถือไม้มามันคือความหวังอะมันคือ passion มันคือความรู้สึกดีๆแต่หลายคนอาจจะบอกว่าหนูทำทุกวิถีทางแล้วแต่มันไม่เคยมีอะไรดีเลยนะครับโอ้อันนี้แสดงว่าคุณกำลังอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่อยู่กับคนที่เขาเป็นคู่สร้างคู่สมนะครับอันนี้คุณก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่าถ้าเราทำ เขาไม่เห็นอกเห็นใจ เขาไม่ได้เห็นเราแถมยังเหยียบย่ำเราอีก นั่นแสดงว่าเขาไม่ใช่คู่ของคุณ ศีลไม่เสมอกันนะครับ เพราะอะไร คนที่ศีลเสมอกันน่ะ เราทำอะไรไป เขาต้องเห็นในสิ่งที่เราทำสิ ถ้าเขายังรักเรา นะครับ อย่าหลอกตัวเอง นี่ The Moon อย่าหลอกตัวเอง รู้ไหมครับว่าชาวมีนลัคนามีนเป็นคนที่อยู่ในภพวินาศของดวงโลก ในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับ รู้ไหมครับว่าเขาบัญญัติให้ชาวราศีมีน ไม่ใช่สิ เขาไม่ได้บัญญัติ เขาเห็นตัวตนของชาวราศีมีนที่ราศีมีนบางคนยังไม่รู้ตัวเลย ว่าตัวเองเป็นแบบนี้ อันนี้ต้องต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าหลักวิชาเขาบอกแบบนั้นเนาะ มันจะมากหรือน้อยอันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่าสิ่งที่คนมีนเป็นน่ะก็คือหนึ่งนะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่คาดหวังกับ กับความรู้สึกที่ที่อยู่ในจินตนาการมากจนเกินไป พูดง่ายๆแต่ไม่ได้อยากอยู่กับความเป็นจริง นะครับ แต่ตรงข้ามกับคู่ของคุณคือ ชาวกัน ชาวกันเนี่ยเป็นเป็นลักษณะคู่แท้ของคุณ แต่เขากลับคิดว่าทุกอย่างคือความจริงนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือสองราศีเนี้ยจะเป็นอะไรที่ราศีคนหนึ่งยืนอยู่บนบรรทัดฐานของความจริง แต่อีกคนหนึ่งยืนอยู่บรรทัดฐานของ ความที่เป็นแบบ เขาเรียกไงดีล่ะ เหมือน เหมือนกับเป็นโลกสมมุติน่ะ เออ ประมาณนั้นน่ะนะครับ เป็นโลกส่วนตัว เป็นสิ่งที่เราแบบเป็น safe zone น่ะ เออ ชาวมีนจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ต้องแบบเข้าใจตัวเองด้วยว่า โอเค เราต้องแยกแยะให้ออกนิดนึงอ่ะนะครับ ประมาณนั้น คืออยากจะบอกว่าพวกนี้มันเป็นรายละเอียดอ่อนนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดมันอาจจะไม่ได้ถูกทุกคนนะ เพราะว่าผมไม่ได้ผูกดวงให้แต่ละคนว่าคุณอยู่ลัคนามีน ถึงจะเป็นแบบนั้นตรงๆเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้บอกแบบนั้นทุกคนเนาะ ผมแค่บอกว่าส่วนมากคนมีนเขาจะเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าภพวินาศเนี่ยหมายถึงเป็นคนที่ค่อนข้างดูมี บางสิ่งบางอย่าง มีอะไรในใจก็ไม่ยอมพูดนะครับนะ แล้วก็ค่อนข้างเงียบเก็บตัวหรือว่าสันโดษอะไรอย่างเงี้ย introvert อย่างเงี้ยครับ จะเป็นคนมีนน่ะแบบนั้นแหละนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจยากว่าแบบตกลงคุณคิดอะไร คุณทำอะไร เป็นอะไรก็ไม่บอกเป็นอะไรก็ไม่พูดอะไรแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ได้ ดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปสักนิดนึงเนาะ เพราะว่ายังไงไพ่ดีมันก็มีมาอยู่นะ คุณยังเป็นความหวังที่จะทำให้เขามีความรู้สึกที่ประทับใจแล้วเป็นอะไรที่ดีสำหรับตัวคุณ ถ้าคุณลองไปปรับประยุกต์ดูก่อนนะครับ คุณลองพยายามใจดีสู้เสือดูก่อน อาจจะทำให้ทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี ถ้าคุณยังรักเขา แต่ถ้าเกิดคำตอบคือคุณรู้สึกว่า คุณแบบไม่โอเคแล้ว คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันท้อ มันทุกข์ คนเนี้ยไม่น่าใช่หรอกอะไรแบบเนี้ยนะครับ ถ้าคุณมั่นใจคุณก็ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ แล้วรอดูว่ามันจะมีการ reaction ยังไงกับเขาบ้าง ถ้าเขาไม่ได้สนใจคุณเลย คุณก็ move on ได้เลย แต่ถ้าเขายังสนใจคุณอยู่ แปลว่าจริงๆเขายังรักคุณ แต่เราอาจจะแค่วิตกกังวล และเราคงคิดมากไปเองก็ได้ อันนี้คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่คุณเอาไปปรับประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับ ที่ผมพูดมาไม่ได้ว่าจะตรงเป๊ะเนาะ เพราะผมไม่ได้ดูดวงส่วนตัว ไม่ได้ดูไทม์ไลน์ของคุณเนาะ แค่อยากจะบอกว่าโอกาสในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้มันเป็นความละเอียดอ่อนมากๆเลย ดังนั้นใครที่กำลังมีปัญหายังยึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะ แล้วยังดูมีความรู้สึกที่ยัง เขาเรียกว่าเหมือนยังคิดไปเองอะว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ ทั้งที่ตามจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่เราอะคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลย มันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลย บางครั้งอิทธิพลของดาวราหูเนี่ยที่มาจากภพเรือนวินาศเนี่ยทับในราศีมีนเนี่ยทับเข้าไปอีก มันทำให้เราอะคิดในมุมมองสิ่งเหล่านั้นได้มากกว่าก็ได้เช่นกันนะครับเนาะประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปนะชาวมีนนะครับตกผลึกคิดตัดสินใจให้ดีนะครับอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่ให้เราพยายามฟื้นฟูกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจคิงถือดาบคุณมีเหตุผลแน่นอนเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรโยกหน้าลัคนาคุณน่ะสามารถที่จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคืออะไรแต่มันจะทำได้ไหมมันจะตรงแบบนั้นไหมอันเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็อยากจะบอกว่าให้ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจอย่าอย่าด่วนที่จะตัดสินใจโดยการที่ มันไม่ใช่ยืนอยู่บนบรรทัดฐานของความเป็นจริงอะนะครับพูดง่ายๆคืออย่าคิดเองว่าแบบนั้นแบบเนี้ยให้เราศึกษาแล้วดูกันไปจริงๆก่อนแล้วค่อยตัดสินใจแล้วคุณอาจจะยังมีทางออกที่ดีกว่าให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่จะยังเปิดรับโอกาสดีๆให้กับกันและกันคุณเสียใจได้แต่อย่าเสียศูนย์กับความรู้สึกของตัวเองนะครับประมาณนี้ก็ถ้าเกิดใครต้องการดูดวงแบบส่วนตัวหรือว่าดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ก็ทักได้ที่ Line:boopaya นะครับก็ฝากไว้ว่าการอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านโดยรวมนะครับเนาะประมาณนี้ถ้าเกิดต้องการดูแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ